สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผม Re Yuuki ในเกม Counter:Side นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปสุ่มกาชากันนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำมานานแล้วเป็นเวลา1 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปสุ่มกาชากันวันนี้นะครับผม ตู้ที่ผมจะสุ่มวันนี้ก็คือเป็นชุดเมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูนะ ก็จะมีโมเนสระดับ SR แล้วก็เวโรนิก้าระดับ SSR นะครับ แล้วก็ไลโคลิสระดับ R นะครับ โมเนสเนี่ยจะเป็นสายแทงนะครับ ส่วนเวโรนิก้านะครับจะเป็นสายปะทะนะ แล้วก็ ไลโคลิสก็จะเป็นสายซุ่มยิงนะครับ แล้วก็โมเนสเนี่ยจะเป็นประเภทเคาน์เตอร์นะครับ ส่วน เวโรนิก้านะครับผมจะเป็นสาย ทหารนะ ประเภททหารนะครับผม แล้วก็ ต่อไป ไลโคลิสก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill โมเนสกันนะครับผม โอเค skill พื้นฐานการโจมตีพื้นฐานเป้าหมายวางผล1นะครับ โจมตีเป้าหมายด้านหน้าเหวี่ยงพลองใส่หน่วยรบภาคอากาศนะครับ และยิงปืนที่ฝังอยู่ในอาวุธใส่หน่วยรบอากาศนะครับ เลเวล2นะครับ damage การโจมตีพื้นฐานเนี่ยบวก 5% นะครับเลเวล3 5% เลเวล4 5% เลเวล5ก็ 5% เช่นกันนะครับผม skill ติดตัวอุ้ยโทษที นะนายท่านขอโทษทีนะนายท่านอ่านผิดนะฮะ แล้วก็เป้าหมายของผล3นะครับ หลังการโจมตี3ครั้งนะครับไม่รวมการโจมตีที่ อากาศยานพื้นฐานนะครับจะพุ่งตัวไปข้างหน้านะครับสร้าง damage เป็นวงกว้าง ใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับเป้าหมายที่ได้รับความเสียหายจะ มุ่งโจมตีเธอและไม่สามารถใช้ skill ได้นาน4วินาทีนะครับเลเวล2พลังชีวิตบวก 5% เลเวล3 5% เลเวล4 10% นะครับ เลเวล5การต้านทาน damage บวก 25% นาน 4 วินาทีหลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ skill ต่อไปนะครับ skill พิเศษหมัดสะเทือนชั้นรองนะครับเป้าหมายวางผล2นะครับ เหวี่ยงพองอย่างบ้าคลั่งขนาดพุ่งไปข้างหน้านะครับ สร้างความเสียหายให้เป็นวงกว้างให้ ศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับ และทำให้ศัตรูหงายหลังในทิศทางข้างหน้าเธอนะครับสำหรับเป้าหมายภาคพื้นเท่านั้นนะครับ เลเวล2นะครับ damage บวก 5% เลเวล3 5% เลเวล4 15% นะครับเลเวล5ลด cooldown 4 วินะครับต่อไปนะครับ skill ไม้ตายนะครับ หมัดดอกไม้ทะเลขั้นสูงสุดนะครับเป้าหมายวางผล3โดดไปข้างหน้าแล้วก็แทกลงพื้นนะครับ สร้าง damage เป็นวงกว้างใส่เป้าหมายและรอบๆเป้าหมายที่ได้รับ ความเสียหายพลังโจมตี นาน 10 วินาที รับความเสียหายเสียพลังชีวิต 10% นาน 10 วินาทีนี่มันแปลถูกหรือว่าแปลผิดกันแน่นะวะเนี่ย เออช่างเหอะ เลเวล 2 นะครับ damage บวก 5% นะครับ เลเวล 3 5% เลเวล 4 damage บวก 15% นะครับ ต่อไปเลเวล 5 นะครับ ต้านทาน damage หยุดนิ่งจาก skill พิเศษนาน 10 วินาที หลังใช้ skill นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของเวโรนิก้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะฮะ โอ้โห กดไม่ไปเลยเว้ย ไม่ skill พื้นฐานนะครับ การโจมตีพื้นฐาน เป้าหมายหวังผล 2 ยิงปืนลูกซองชนศัตรูถอยหลัง ด้วยการสร้าง damage เป็นวงกว้างนะครับ เลเวล 2 damage การโจมตีพื้นฐานบวก 5% เลเวล 3 5% เลเวล 4 5% เลเวล 5 5% เช่นกันนะครับ skill ติดตัวนักล่าบูกี้แมนนะครับ สร้าง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ร่างกายของเธอใช้ skill จากอดีตโดยอัตโนมัติ เมื่อเธอใกล้ตายเพิ่มพลังโจมตีสูงสุด 50%ตามสัดส่วนแปรผันกับพลังชีวิต เลเวล 2 พลังชีวิตบวก 5% เลเวล 3 5% เลเวล 4 10% เลเวล 5 พลังโจมตีการต้าน damage บวก 30% นาน 12 วิเมื่อวางทับ โอ้โห อันนี้ดีนะเนี่ย ก็คือแบบว่า ถึกเลยอะถ้าอัพถึงเลเวล 5 นะครับผม แล้วก็ skill พิเศษ Stinger ระเบิดนะครับ เป้าหมายหวังผล 3 พุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับผลักเป้าหมายไปด้วยจากนั้นยิงปืนลูกซองสร้าง damage เป็นวงกว้าง เลเวล 2 damage บวก 5% เลเวล 3 5% เลเวล 4 15% เลเวล 5 เป้าหมายหวังผลบวก 1 buff damage skill ที่แท้จริงระหว่างระเบิดตุมตามนะครับผม ต่อไป skill ติดตัวระเบิดตุมตาม ความภักดีต่อนายท่านของเธอช่วยให้เธอท้าความตายได้เป็นอมตะนาน 7 วินาที เฮ้ย อันนี้ดีว่ะ skill ไม่เคยเป็นตัวอมตะเลยนะครับสำหรับ ID ผมนะ เมื่อพลังชีวิตลดลงเหลือ 1% หรือต่ำกว่า และเสริมพลังการโจมตีพื้นฐานขนาดเป็นอมตะ เลเวล 2 การต้านทาน damage บวก 2% เลเวล 3 2% เลเวล 4 4% เลเวล 5 ระยะเวลา buff บวก 3 วิ เป้าหมายวางผลการโจมตีพื้นฐาน เสริมพลังบวก 1 นะครับ ต่อไปเป็นไลโคลิสนะครับผม สายซุ่มยิงนะ เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับผม skill พื้นฐานนะครับ เป้าหมายหวังผล 2 สร้างคลื่นไฟฟ้าจากปลายหอกสร้าง damage เป็นวงกว้าง damage การโจมตีพื้นฐานบวก 5% นะครับสำหรับเลเวล 2 เลเวล 3 5% เลเวล 4 5% เลเวล 5 5%เช่นกันนะครับผม ต่อไป skill ติดตัวนะครับ เซฟหัวร้อน เธอชอบการต่อสู้ที่เข้มข้นมากพอๆกับอาหารรสชาติเข้มข้น สร้าง damage เพิ่มเติม ให้พลปะทะบวก 15% นะครับเลเวล2พลังโจมตีบวก 3% เลเวล3 3% เลเวล4 6%นะครับเลเวล5การต้านทาน damage ต้านพลปะทะบวก 15% นะครับ ต่อไป skill พิเศษนะครับเก็บกวาดภายนอกนะครับเป้าหมายผล3นะครับผม ทำความสะอาดพื้นที่โดยการพัดทุกอย่างกระเด็น ไปในทันที แทงใส่ศัตรูด้านหน้าอย่างรุนแรงนะครับสร้าง damage เป็นวงกว้าง เลเวล2 damage บวก 5% เลเวล3 5% เลเวล4 15% นะครับ เลเวล5เจาะทะลุพลังป้องกันของศัตรู 25% นะครับโอ้โห อันนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ว่าน่าจะใช้กับหมวด PVP ไม่ได้นะสำหรับผมนะ แล้วก็ skill ไม้ตายนะครับ ไปให้พ้นนะผมเป้าหมายของผล3นะครับ ความอับอายจากเครื่องแต่งกายของเธอเพิ่ม ความเดือดดาลที่เธอมีต่อศัตรูนะครับโอ้โห อันนี้ใช้คำพูดดีมากนะ ใช้หอกพุ่งไปข้างหน้าแล้วย้อนกลับสร้าง damage เป็นวงกว้างระหว่างทางไปและกลับ เลเวล2บวก damage 5% เลเวล3 15% เลเวล4 15% เลเวล5ลด cooldown 6 วิโอเคเดี๋ยวเราไปลองตัวละครกันนะครับ โอเค ปึ๊บลงมานะครับ อันนี้เสกลูกกระจอกได้ไหมได้เหรอ ใช้ skill เฮ้ยท่าทางก็น่ารักดีนะ ต่อไป skill ไม้ตายนะครับ เย็ดเท่แม่งโคตรเท่ว่ะ แม่งแต่ว่าเครื่อง lag มองเห็นไม่ค่อยชัดเลยว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บปั๊บ ได้แล้วนะครับต่อไปเราจะลองเวโรนิก้านะครับผม เวโรนิก้าตัวนี้นะครับผมตัวนี้ที่ผมอยากได้มากที่สุดนะฮะ คือแบบว่าหน้าอกคือลือนะครับผม เปิด on ไว้ ปั๊บ ลงมาเวโรนิก้าของฉัน อ๋ออันนี้สายทหารไม่มี skill นะฮะเสียใจนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวเราไปดูไลโคลิสกันนะครับผม ไลโคลิส นี่เลยนะครับฝึกซ้อมนะครับผม ไปกันนะ ลงมาเลยจ้าไลโคลิสของฉัน ใช้ skill ซะ เท่ อันนี้เหมือนสาวห้าวนะฮะ เหมือนสาวห้าวเลยอ่ะ เท่จัดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะ <coughs> โอเค เราจะประเดิมด้วย 10 ครั้งแรกนะครับ โอเค สรรหา 10 ครั้งเลยนะครับผม แปลลงทุนน่าดูนะคลิปนี้ อุตส่าห์สุ่ม2ครั้งเลยนะ มึงต้องออกให้กูนะ ไม่ออกนี่กูโกรธนะ จะบอกให้ ไป โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เห็นแววแล้ว แม่งข้ามเลยแล้วกันเสียเวลา ไป เอ้ย ได้แล้วโคลิสนี่หว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต่อไป 10 ครั้งนะฮะ ภารกิจสรรหาเปิดครั้งใหญ่ สมบูรณ์นะจ๊ะ อุ้ยอ่ะ ได้ตัวอะไรดูลุ้นกันนะฮะ ไม่ได้ว่ะ โอ้ สรุปว่าคลิปนี้เราเกลือนะ เราไม่ได้เวโรนิก้านะครับผม น่าเสียดาย แต่ว่าเราก็ได้ไลโคลิสมาแทนนะ ก็ช่างเถอะนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Re Yuuki TV ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Re Yuuki TV ด้วยนะครับ จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับผม บ๊ายบาย
ขอเพียงหนึ่งดาวสร้างหาหัวใจที่อ่อนแอสร้างฝันหัวใจที่ยอมแพ้จากตรงนี้ฉันจะไม่หยุด จากตรงนี้ขอเพียงหนึ่งดาวสร้างหาโลกนี้ที่มืดมนสร้างลายเรื่องราวอันชื่นคมให้มันจบลง หนึ่งดาวของฉันสังหารใจ